สวัสดีครับ วันนี้เซลล์ต่างมาแนะนำเป็นรถ โคโรล่าครอสนะครับ อันนี้รุ่น HEV Premium ราคา หนึ่งล้านเก้าหมื่นสี่พัน บาทครับ มาดูออปชันนะครับ ไฟหน้าไฟ แอล อี ดี นะครับ มีไฟ Daytime Running Light มาให้กับตัวรถเลย มาพร้อมกับไฟตัดหมอกตัวนี้นะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์คู่หน้า สอง ตัวนะครับ ด้านหน้าก็กระจังหน้าออกแบบใหม่สวยหรูครับตัวนี้ แม็กนะครับเป็นแม็ก two-tone ขนาด สิบแปด นิ้วนะครับผมกระจกมองข้างนะครับ มีไฟเลี้ยวมาให้กับตัวรถด้วยเลยนะครับผม ฮะคันนี้นะครับมีเซ็นเซอร์ที่เปิดประตูนะครับคู่หน้าอยู่นะครับผมระบบความปลอดภัยนะครับ ระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ วี เอส ซี ที อาร์ ซี เอช เอ ซี พี ซี เอส นะครับกันล้อหมุนฟรีอะไรพวกนี้มีหมดเลยแจ้งเตือนก่อนการชนมีหมดเลยครับผมด้านหลังนะครับเปิดได้ สาม ทางนะครับผมที่คอนโซลด้านหน้านะครับรีโมทคอนโทรลแล้วก็ฝาท้ายพอมาพร้อมกับ Quick Activate ก็คือเตะด้านท้ายเนี่ยเปิดฝาท้ายได้เลย ด้านหลังก็กว้างหรูหราขนาดนี้ครับผมฮะโอเค ครับมาดูด้านในครับผม ครับด้านในนะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับรับโทรศัพท์วางโทรศัพท์ที่พวงมาลัยได้เลยเนาะครับผมแล้วก็หน้าจอเป็นจอสีนะครับขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ เครื่องเสียงนะครับ มีหน้าจอขนาด สิบ นิ้วนะครับรองรับ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับมีเบรกโฮมาให้เบรกมือไฟฟ้าเกียร์ออโต้เบาะหนังสีแดงครับสวยหรูฝั่งเบาะคนขับเนี่ยปรับได้ แปด ทิศทางเป็นแบบไฟฟ้าเลยครับผมถ้ายังไงฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับผมเซลล์ต่างนะครับ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ เจ็ด หก สาม สี่ สาม เจ็ด ยินดีบริการครับผมทักหาได้ครับ สวัสดีครับ